せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่ 34 เช้าแรกหลังจากงานเลี้ยงวันเฉลิมพระชนมพรรษาของฮ่องเต้ ถนนในเมืองหลวงคึกคักเป็นพิเศษ พ่อค้าและผู้คนที่สัญจรไปมาต่างเดินกันขวักไขว่ ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังสอดส่ายสายตา แอบมองกลุ่มคนที่รูปร่างสูงใหญ่ผิดปกติ ซึ่งเดินอยู่บนถนนอย่างหวาดเกรง ชาวเยียน แม้จะได้ยินมาบ้างว่าชาวเหยียนมาเพื่อทำสนธิสัญญาสงบศึก แต่สงครามที่มีมานานหลายปี ฝังอยู่ในใจชาวเซี่ยจนยากจะลืมเลือน อาจเพราะเหตุนี้ พวกเขาจึงรู้สึกว่าคณะทูตกลุ่มนี้มีบุคลิกที่ไม่น่าเข้าใกล้ ฮาฉีหน้าก้มหน้าเดินไปเรื่อยๆ พอได้ยินเสียงร้องเพลงแว่วมาจากร้านค้าแถวนั้น ก็อดบ่นอย่างดูแคลนด้วยภาษาเหยียนไม่ได้ ท่วงทำนองอ่อนหวานเกินไป สู้บทเพลงที่ฮึกเหิมของพวกเราไม่ได้ บุรุษไว้เคราครึ้มที่ยืนอยู่ข้างกายเขายกมือขึ้นห้าม ไม่ให้เดินต่อ หยุดก่อน หาฉีหน้าเงยหน้า ยามนี้มีคนกลุ่มหนึ่งก้าวตรงมา คนเหล่านั้นแต่งตัวเหมือนคนค้าขายทั่วไป แต่สีหน้าแววตาคล้ายอันธพาล ในมือยังถือข้าวของเครื่องใช้ที่ทำมาจากเหล็ก คนที่เดินนำหน้าพูดขึ้นว่า พี่น้องของข้าบอกว่า แผงขายของของเขามีของหาย พวกเจ้าคงขโมยมาละสิ ชาวเหยียนเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่โดนใต้เท้าหวังใส่ร้ายป้ายสีมาเมื่อคืน เมื่อได้ยินคำกล่าวหาเช่นนี้ ไฟโทสะก็ลุกโชนทันที มีหลักฐานหรือไม่ เฮ้อ หลักฐานหรือ พวกเจ้ายืนให้พวกเราค้นตัวก็พอ คนที่ตอบหน้าตาดุดัน ยื่นมือคิดจะดึงเสื้อผ้าพวกเขาออก ชาวเหยียนมีหรือจะทนการเหยียดหยามเช่นนี้ได้ ตวาดกลับด้วยความโกรธ ลงไม้ลงมือกันขึ้นมาทันที แต่คาดไม่ถึงว่าคนที่มาหาเรื่อง เหมือนจะได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ไม่ใช่พ่อค้าหรือชาวบ้านทั่วไป ฮาฉีหน้าถูกริบอาวุธตั้งแต่เหยียบย่างเข้าเมือง ดังนั้นเขาจึงได้แต่ใช้มือเปล่าต่อสู้กับอีกฝ่าย ไม่นานก็ถูกฟันแขนจนเกิดแผลฉกรรจ์ เลือดไหลเป็นสาย สีหน้าของเขาเคร่งเครียด เรื่องนี้ถูกวางแผนมาอย่างดี อีกฝ่ายต้องการเอาชีวิตพวกเขา ฮาฉีหน้าหันไปตะโกนอย่างไม่ทันคิด องค์ บุรุษไว้เครายกมือห้าม ฮาฉีหน้าร้อนรน รีบหนีไปก่อน ทางนี้พวกข้าจะรับมือเอง บุรุษที่ไว้เคราออกคำสั่ง หนีไปด้วยกัน นักรบแคว้นเหยียนไม่เคยหันหลังให้การต่อสู้ ฮาฉีหน้าคิดว่าตัวเองฟังผิด อะไรนะ บุรุษที่ไว้เคราตะโกนว่า ถอย พูดจบก็ลากฮาฉีหน้าให้วิ่งถอยหลังอย่างรวดเร็ว มีอาวุธลับพุ่งมาจากด้านหน้านับไม่ถ้วน บุรุษที่มีเครารกครึ้มยกแขนบังฮาฉีหน้าเอาไว้ มีเสียงโลหะกระทบแขน เห็นได้ชัดว่าเขาสวมเสื้อเกราะเอาไว้ข้างใน ฮาฉีหน้าหันไปมองด้านหลัง ไม่รู้ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งขวางอยู่ด้านหลังตั้งแต่เมื่อไหร่ บุรุษที่ไว้เคราลากเขาวิ่งเข้าไปในตรอกแคบที่อยู่ด้านข้าง ชาวเหยียนที่เหลือวิ่งตามมาติดๆ ด้วยความคับแค้นใจ แต่อีกฝ่ายยังไล่ตามมาอย่างไม่ลดละ คล้ายต้องการกำจัดพวกเขาให้สิ้นซาก ระหว่างที่วิ่งหนีบุรุษที่ไว้เคราก็เตือนทุกคนว่า เราจะลงมือไม่ได้เด็ดขาด ถ้าพวกเราฆ่าคนเพียงแค่คนเดียว ก็จะถูกตั้งข้อหาและถูกคุมตัวทันที หาฉีหน้าตั้งสติได้ ด่าทออย่างแค้นใจ ชาวเสียชั่วช้านัก ชาวเหยียนไม่คุ้นกับพื้นที่ สุดท้ายจึงถูกไล่ต้อนเข้าไปในตรอกเล็กที่เป็นทางตัน ฮาฉีหน้ายืนพิงกำแพง มองคนจำนวนมากที่ไล่ตามมา แล้วตะโกนอย่างเคียดแค้น เรากำจัดพวกเศษสวะนี่ให้ตายตกไปด้วยกัน แบบนี้ก็ไม่นับว่าเสียเปรียบแล้ว บุรุษที่ไว้เคราถอนใจแล้วเอ่ยว่า เราเสียเปรียบสิ เพราะแผนการที่วางไว้ยังไม่ได้เริ่ม ในตอนนั้นเอง มีเสียงนกหวีดดังกังวานขึ้นจากอีกฟากหนึ่งของกำแพง บุรุษที่มีเคราครึ้มหันไปมองกำแพงที่อยู่ด้านหลังเขม็ง น่าจะมีถนนอยู่ด้านหลังกำแพงนี้ พวกเราปีนขึ้นไปเถอะ ชาวเหยียนส่วนหนึ่งพยายามขัดขวางคนที่ไล่ตามมา เพื่อให้คนที่เหลือปีนกำแพงไปอีกฝั่ง หลังจากข้ามไปแล้วก็พบว่ามีถนนอยู่ด้านหลังจริงๆ หาฉีหน้าไม่มีเวลาให้คิด เขารีบคุ้มกันบุรุษที่ไว้เคราให้วิ่งหนี แต่น่าแปลกที่ไม่มีใครตามมา มีเสียงตวาดดังมาจากด้านหลังกำแพง ให้ได้ยินอยู่แว่วๆ จับตัวไว้ให้หมด คุมตัวไปที่ว่าการ หาฉีหน้ายังหายใจหอบ ทหารมาแล้ว บุรุษที่ไว้เคราวิเคราะห์ กลุ่มคนที่ไล่สังหารพวกเรา น่าจะเป็นคนของไทเฮา ส่วนทหารก็เป็นคนของฮ่องเต้ แล้วคนที่เป่านกหวีดส่งสัญญาณให้เราเมื่อครู่ เป็นคนของฮ่องเต้หรือ บุรุษที่ไว้เคราหรี่ตาครุ่นคิด ไม่น่าจะใช่ หากเป็นคนของฮ่องเต้ ทำไมถึงไม่แสดงตัวให้เห็น ภายในตำหนักตวนอ๋องกำลังมีการประชุมเล็กๆ สายลับที่เป่านกหวีดเมื่อครู่กลับมารายงาน ดูเหมือนว่าฮาชีน่าจะไม่ใช่ผู้นำตัวจริงของคณะทูตพะยะค่ะ กระหม่อมพอจะฟังภาษาเหยียนได้บ้างเล็กน้อย ฮาชีน่าเรียกบุรุษที่ไว้เคราคนนั้นว่าองค์ชาย ตวนอ๋องเปรย แคว้นเหยียนมีองค์ชายหลายพระองค์ แต่คนที่ไว้เคราครึ้มคนนั้นดูมีพิรุธเหมือนเจตนาปกปิดใบหน้าที่แท้จริงของตัวเอง ชาวเหยียนทั่วไปแทบไม่เคยพบเจอชาวเซี่ยมาก่อน จึงไม่จำเป็นต้องปิดหน้าปิดตา แต่ในเมื่อเขาอำพรางใบหน้า ก็แสดงว่าต้องเป็นคนที่เราคุ้นหน้า สายลับถาม ท่านอ๋องจะบอกว่า ตวนอ๋องอมยิ้ม น่าจะเป็นคนที่เคยทำสงครามกับทหารต้าเซีย ฝีมือของเขาก็สมกับฉายา ยอดฝีมืออันดับหนึ่งของแคว้นเหยียนอยู่เหมือนกันนี่ สายลับตกตะลึง ถูเอ๋อหรือ ถูเอ๋อมีเรื่องขัดแย้งกับฮ่องเต้แคว้นเหยียนไม่ใช่หรือ แล้วทำไมถึงร่วมเดินทางมากับคณะทูตเล่า หรือว่าเขาแกล้งเปลี่ยนชื่อแซ่และแปลงโฉมแล้วแอบมาโดยที่ฮ่องเต้แคว้นเหยียนไม่รู้ ตวนอ่องใช้ความคิด น่าจะปลอมตัวมาแทนคนที่ต้องมาจริงๆกระมัง ฮ่องเต้แคว้นเหยียนต้องการสงบศึก ส่วนถูเอ๋อนะ คนสนิทแต่ละคนเริ่มวิเคราะห์ ได้ยินว่าซานอีเหมยเหรินที่ตายไปเมื่อหลายปีก่อนโตมากับเขา ซานอีตายในวังหลวง โดยที่แคว้นเหยียนไม่ยอมรับว่านางคิดจะลอบสังหารฮ่องเต้ แต่กล่าวหาว่าตาเสียเราทำให้นางตาย จึงได้ประกาศสงคราม ดังนั้นถูเอ๋อเลยอาฆาตแค้นฮ่องเต้ เขาคิดจะเลียนแบบจิงเขอสินะ ไม่น่าใช่ จิงเขอลอบสังหารจินสี่ฮ่องเต้ แล้วตัวเองก็ถูกฆ่าตาย ถูเอ๋อมีอนาคตไกล เขาจะกล้าเอาชีวิตมาเดิมพันหรือ ตวนอ่องใช้ความคิด เป็นไปได้หรือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างภายในแคว้นเยียน ท่านอ๋องจะบอกว่าเพราะถูเอ๋อสู้ฮ่องเต้แคว้นเยียนไม่ได้ เลยต้องหลบหนีออกมานอกแคว้น และเขาก็เลือกจะหนีมาต้าเซีย เพื่อหวังทำลายแผนการของฮ่องเต้แคว้นเยียนอย่างนั้นหรือ ตวนอ๋องตอบอย่างเนิบช้า ไม่ว่าความจริงเป็นเช่นไร แต่การทำสนธิสัญญาสงบศึกครั้งนี้ มีโอกาสล้มเหลวไปแล้วถึง8ส่วน เดิมทีฮ่องเต้ก็แทบไม่มีอำนาจจริงในมือ ยอดฝีมือข้างกายก็ตายแล้ว แถมถูเอ๋อยังพาจิงเขอมาด้วยกลุ่มหนึ่ง ถ้าเขาคิดจะเล่นงานฮ่องเต้จริง ไม่แน่ว่าฮ่องเต้จะหนีรอด คนสนิทยังไม่มั่นใจ ถ้าอย่างนั้นเราควรทูลให้ฮ่องเต้ทราบดีหรือไม่ เขาเพิ่งพูดจบ ตวนอ่องก็ยิ้มน้อยๆ มองมาทางเขา เจ้านี่ช่างใจดีเหลือเกิน คนสนิทคุกเข่าลงกับพื้นอย่างลนลาน กระหม่อมเพียงคิดแทนท่านอ๋อง เกิดถูเอ๋อสังหารฮ่องเต้ได้สำเร็จ สองแคว้นก็ต้องทำสงครามอีก ตวนอ๋องประคองเขาขึ้นมา กล่าวอย่างอ่อนโยน ที่เจ้าพูดมาก็ไม่ผิด เดิมทีข้าก็คิดเช่นนี้ แต่จู่ๆข้าก็นึกขึ้นได้ว่า ด้วยฝีมือของถูเอ๋อถ้าเขาจะรับบทจริงเคอแล้วจัดการไทเฮาไปด้วยกันเลย ก็คงไม่ใช่เรื่องยาก คนสนิทตกตะลึง ถึงตอนนั้นมังกรคงไร้หัว ศัตรูนอกแคว้นก็แข็งแกร่ง รัชทายาทอายุยังน้อย จำเป็นต้องมีผู้สำเร็จราชการเพื่อบริหารแผ่นดิน ตวนอ๋องกระพริบตา ส่วนเรื่องทำสงคราม ข้าเองก็รู้ดี กองทัพของเราเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องนี้ไว้แล้ว ไม่ถึงขนาดรับมือกองทัพเหยียนไม่ได้แน่ บรรดาคนสนิทต่างยืนฟังกันอย่างเงียบๆ เลวจริงๆ ช่างสารเลวสิ้นดี มีคนพูดหนึ่งรีบพูดยกยอ สมกับเป็นท่านอ๋องผู้มองการไกล ตวนอ๋องหัวเราะ ดังนั้นไม่ต้องทูลเรื่องนี้กับฮ่องเต้ แต่ถ้าจำเป็นเราต้องช่วยถูเอ๋ออีกแรง สิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้ คือต้องทำให้แน่ใจว่าตอนที่พวกเขาลงมือไทเฮาจะอยู่ด้วย ณสถานที่แห่งหนึ่ง มา เรามาดื่มกัน หยางตั๋วเจียเขย่ากาสุรา หลี่อินซียกจอกขึ้นดื่มรวดเดียวหมด นี่มันสุราชั้นดี เช่นนั้นข้าก็ไม่เกรงใจแล้ว หยางตั๋วเจียไม่ทันได้พูดอะไร เฉินจินเทียนที่นั่งอยู่อีกด้านก็เอ่ยกลั้วหัวเราะ นานๆทีจะเห็นพี่หลี่ดื่มอย่างสะใจเช่นนี้ แม้ว่าตอนนี้หลี่อินซีจะเป็นขุนนางแล้ว แต่เพราะใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมานาน จึงเป็นคนตระหนี่เขาแทบไม่เคยควักเงินซื้อสุราดื่มเพราะเสียดาย พอหยางตั๋วเจียเรียกมาสังสรรค์ที่บ้าน จึงดื่มกินอย่างไม่อิดออด ถึงจะถูกเฉินจินเทียนเอ่ยกระเซ้า หลี่อินซีก็ไม่โมโห ซ้ำยังเรียกอีกฝ่ายให้มาร่วมดื่มด้วย พวกเราสามคนไม่เจอกันนาน สหายเฉินก็ดื่มสักจอกสิ เฉินจินเทียนโบกมือที่ซีดขาว ไม่ละไม่ละ ข้ายังอยากมีชีวิตปลูกผักพืชอีกสักหลายวัน เขาไม่อายที่จะพูดถึงโรคภัยของตัวเอง แต่หลี่อินซีเป็นคนที่พูดไม่เก่ง นึกคำพูดดีๆไม่ออก ยิ่งเมาสมองก็ยิ่งทื่อ อึกอักอยู่นานกว่าจะเอ่ยออกมา ช่วงนี้สีหน้าเจ้าไม่เลวนะ เฉินจินเทียนจะไม่รู้นิสัยของหลี่อินซีได้อย่างไร พอได้ยินเช่นนี้ก็อดหัวเราะไม่ได้ พี่หลี่เกรงใจเกินไปแล้ว หยางตั๋วเจียกล่าวเสริม จริงๆนะ หลี่อินซีนิ่วหน้ามองอีกฝ่าย หยางตั๋วเจียถามอย่างข้องใจ มีอะไรหรือหลี่อินซีถามขึ้น วันนี้เจ้าพูดไม่ถึง10 คำข้าละแปลกใจนักปกติเจ้าพูดมากนี่นาเหตุใดจู่ๆก็ประหยัดถ้อยคำเสียเล่าเฉินจินเทียนรู้สึกแปลกใจเช่นกัน ดูเหมือนวันนี้เจ้าจะเงียบผิดปกติหรือว่าเจอเรื่องอะไรเข้าหยางตัวเจียดื่มสุราอย่างกลัดกลุ้มอึกหนึ่งแล้วยิ้มแย้ อย่าพูดถึงมันเลยชีวิตนี้ข้าไม่อยากจะพูดอะไรอีกแล้ว สุราหมดไปครึ่งกาหยางตัวเจียเล่าพวกเจ้าสองคนได้อยู่กรมคลังสมดังใจหวังรู้ไหมว่าข้าต้องไปอยู่สำนักโหราศาสตร์วันๆต้องทำอะไรบ้าง ทำนายทายทักต้องพยายามแต่งเรื่องโกหกเกี่ยวกับตำแหน่งของดวงดาวโชคร้ายโชคดีจะรุ่งเรืองหรือเสื่อมถอยทำไปแล้วดีหรือร้ายให้คนอื่นอ่านเจ้าคิดว่าเรื่องพวกนี้จะแต่งแบบส่งเดชก็ได้งั้นหรือเฮ้อไม่ได้ไม่ได้ถ้ามีใครต้องการให้คำทำนายเป็นลางร้ายก็ต้องแต่งเรื่องร้ายๆแล้วยังต้องร้ายอย่างเป็นขั้นเป็นตอนร้ายอย่างมีเหตุมีผลร้ายอย่างที่ใครฟังก็ต้องตกใจจนตัวสั่นอีกด้วยคิดดูสิความสามารถของข้ากลับต้องนำมาใช้กับเรื่องบ้าๆอย่างนี้หรือ หยางตัวเจียเรอขึ้นมาครั้งหนึ่งนี่ยังไม่เท่าไรยังมีที่น่าเหลือเชื่อกว่านั้นอีกบางครั้งไทเฮาต้องการให้เป็นลางร้ายแต่ฮ่องเต้ต้องการให้เป็นเรื่องมงคลคนในสำนักโหราศาสตร์ก็แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายพวกโหรหลวงถกเถียงเรื่องนี้เหมือนกำลังตั้งพุทธชาวิสัญชนาแต่ละวันข้าต้องเขียนบทความนับพันรอบเขียนจนขนผู้กันผู้เพียงเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่ารอยแตกบนกระดองเต่าข้างซ้ายแตกได้อย่างเป็นมงคลให้ตายเถอะใต้หล้านี้ยังจะมีคนที่น่าเวทนาเหมือนข้าหยางตัวเจียอีกหรือข้าอุตส่าห์ร่ำเรียนเขียนอ่านมานับ10 ปีจนมีความรู้ท่วมหัวแต่สุดท้ายก็ต้องมาเป็นสินแสทำนายดวงชะตา เฉินจินเทียนกลั้นหัวเราะไม่อยู่ ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าเพิ่งโอดครวญหน้าตาท่าทางของเจ้าก็น่าเลื่อมใสอยู่นะ หยางตัวเจียเป็นคนผิวขาวกระจ่างรูปร่างผอมสูงอีกทั้งยังไว้หนวดยาวสองเส้นเวลาลมพัดมาก็มองคล้ายเทพเซียนอยู่มากทีเดียวหลี่อินซีพาดแขนกับหัวไหล่ของเขา ท่านสินแสช่วยดูลายมือให้ข้าหน่อยหยางตัวเจียด่ากลับอย่างโมโห ไปไกลๆเลยหลังจากหัวเราะจนหนำใจแล้วหลี่อินซีจึงค่อยพูดปลอบใจอีกฝ่าย ฝ่าบาทก็บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าต้องการให้เจ้าเขียนคำทำนายเพื่อหลอกให้คนเหล่านั้นตื่นตระหนกเสียก่อน ผ่านไปอีกสักระยะก็จะทำเรื่องย้ายเจ้าไปทำงานในกรมอื่น หยางตัวเจียยกมือกุมหน้าผากตัวเอง ถามเสียงต่ำ ข้าขอถามประโยคเนรคุณสักหน่อยเถอะ พวกเจ้าเชื่อที่ฝ่าบาทตรัสหรือ ก่อนหน้านี้เฉินจินเทียนเป็นคนแรกที่แสดงความจงรักภักดีต่อเซี่ยโหตั้น เมื่อได้ฟังเช่นนี้ก็พยักหน้ารับอย่างไม่ลังเล หลี่อินซีนิ่งเงียบไปชั่วครู่ ฝ่าบาทให้ข้ารวบรวมและตรวจสอบทะเบียนที่ดินต่อ บอกว่าสักวันจะต้องได้ใช้ แบบนี้ถือว่าเป็นคำสัญญาจากพระองค์สินะ หยางตัวเจียตะลึง ตอนที่เพิ่งเข้าทำงานในกรมคลัง เจ้าไม่ได้พูดอย่างนี้นี่ เออหลันก็ปรับตัวทำงานจนได้ดิบได้ดี เจ้าไม่รู้สึกอะไรบ้างหรือ หลี่อินซีมีสีหน้าไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินัก ตอนนี้ข้าไม่ได้มองเขาด้วยอคติเช่นเดิมแล้ว หยางตัวเจียนิ่งขึง ก่อนจะหัวเราะเสียงแห้ง รำพันกับตัวเองอย่างหดหู่ ที่แท้ก็มีแต่ข้าที่ยังลังเล สหายหยาง หยางตัวเจียเอ่ยเสียงต่ำ ตั้งแต่เจอกันกลางทะเลสาบครั้งแรก เราก็เข้าเฝ้าฮ่องเต้พร้อมกันหลายครั้ง พวกเจ้าเคยสังเกตหรือไม่ ว่าแววตาที่พระองค์ทอดมองมา บางครั้งก็สมกับที่เป็นโอรสสวรรค์ แววตาคู่นั้นดังสายลมที่พัดผ่านใบหญ้า ไร้ทุกข์ไร้สุข ทุกแห่งหนล้วนเท่าเทียม อีกสองคนได้แต่นิ่งเงียบ ไร้ซึ่งคำพูดใดๆ หยางตั๋วเจียออกไปส่งแขกถึงหน้าประตูใหญ่ ก่อนจากกันยังเล่าเรื่องสำคัญให้สหายฟัง พวกเจ้าคงรู้จักไต่เท้าจาง แห่งกรมพิธีการสินะ ข้ากับเขาเคยร่วมกันจัดงานเลี้ยงถวายพระพรฝ่าบาท เลยสนิทกันพอสมควร เมื่อวานนี้เขาแอบกระซิบกับข้าว่าคณะทูตแคว้นเยียนถูกคนร้ายไล่ฆ่ากลางถนน ยังดีที่รอดมาได้ หลี่อินซีหันกลับมามอง คงเป็นคนของไทเฮาที่ปลอมตัวเป็นคนร้าย หมายจะเอาชีวิตพวกเขาสินะ หยางตัวเจียตอบ เป็นไปได้สูง หลังจากทราบเรื่องฝ่าบาทมีรับสั่งให้กรมพิธีการจัดขบวนไปขออภัยพวกเขา ที่โรงเตี๊ยมหลวงอย่างยิ่งใหญ่ ปลอบใจกันอยู่นานทีเดียว เฉินจินเทียนถอนหายใจแล้วเอ่ย นับว่าให้เกียรติพวกเขามากแล้ว ฝ่าบาทมีความจริงใจที่จะทำสนธิสัญญาสงบศึก หยางตัวเจียสงสัย แต่ข้ายังมีเรื่องข้องใจ ตอนแรกที่ส่งวังเจ้าไปแคว้นเยียนเพียงลำพังข้าก็กลัวจะแย่ จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้กลับมา ดูท่าจะโชคร้ายมากกว่าโชคดี ส่วนฝ่าบาทก็เดาได้ว่าคณะทูตแคว้นเยียนมีเจตนาแอบแฝง แต่ก็ยังเอาใจพวกนั้นสารพัด พระองค์กำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ไม่รู้ว่ามีแผนการอะไรอยู่ในใจ หรือแค่ต้องการใช้เหตุการณ์นี้แย่งชิงอำนาจจากไทเฮาเท่านั้น หยางตัวเจียไม่ได้พูดสิ่งที่คิดอยู่ในใจออกไปว่า บางทีพวกเราอาจเป็นเพียงหมากที่ฮ่องเต้ใช้เพื่อแย่งชิงอำนาจ กลางดึก ถูเอ๋อสะดุ้งตื่นจากการหลับไหล เตียงในโรงเตี๊ยมหลวงของต้าเสียนุ่มมาก นุ่มจนทำให้แขนขาของคนที่นอนจมลึก ขยับตัวยาก อาจเพราะเหตุนี้เขาจึงฝันร้าย ถูเอ๋อพลิกตัวลุกขึ้นนั่ง กวาดตามองคนของตนที่นั่งอยู่ข้างเตียงพลางถาม ยามใดแล้ว ยามหนึ่งแล้วพะยะค่ะ หาฉีหน้าจุดตะเกียง องค์ชายทรงเป็นอะไรหรือไม่ ถูเอ๋อลุกขึ้นล้างหน้าด้วยน้ำเย็น พอเดินกลับมาที่เตียงอีกครั้งก็ทอดมองไปนอกหน้าต่าง ท่ามกลางความมืดยามราตรี มีทหารจำนวนไม่น้อยยืนเวรอยู่หน้าประตูโรงเตี๊ยม พูดกันว่าฮ่องเต้ต้าเสียให้คนเหล่านี้มาคุ้มกันพวกเขา เพื่อป้องกันคนปองร้าย อีกทั้งยังมีรับสั่งให้เพิ่มกำลังทหารมากขึ้นกว่าเดิม ทหารเหล่านี้ถูกส่งมาเพื่อให้การคุ้มครอง หรือให้มาจับตาดูความเคลื่อนไหวของพวกเขาก็ไม่อาจบอกได้ หาฉีหน้ากล่าวพางนิ้วหน้า มีทหารคอยจับตาดูมากขนาดนี้ แล้วแผนการของเรา ถูเอ๋อกล่าวอย่างสงบนิ่ง คอยดูไปก่อนก็แล้วกัน การเจรจาครั้งนี้เกิดขึ้น ก็เพราะแผนลับของเสี่ยโหตั้น อย่างไรเสียเขาก็ต้องมาหาพวกเรา ถึงตอนนั้นค่อยลงมือ เมื่อเห็นแววตาเป็นกังวลของฮาฉีหน้า ถูเอ๋อก็แน่ใจว่ายามนี้สีหน้าของตนคงไม่ดีอย่างยิ่ง คงเพราะฝันถึงซานอีกระมัง ถูเอ๋อสะบัดศีรษะแรงๆ ขับไล่น้ำที่ติดอยู่ตามใบหน้า ใบหน้าที่อยู่ภายใต้แสงเทียนริบหรี่ ไม่ได้ติดหนวดเคราปลอม ทำให้เห็นโครงหน้าที่หล่อเหลาสมชายชาตรี ถูเอ๋อดับเทียนไขแล้วนอนมองเพดานห้องท่ามกลางความมืด พวกเจ้าว่า ป่านนี้จาหลัวว่าฮั่นจะรู้ตัวแล้วหรือยัง ตอนที่คณะทูตเคลื่อนขบวนออกจากแคว้นเยียน ความจริงถูเอ๋อถูกกักบริเวณอยู่แต่ในจวน มีคำสั่งห้ามมิให้ออกไปไหน รวมถึงห้ามใครเข้าพบ แต่เขากลับทิ้งคนที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับตนไว้เป็นตัวหลอก ขอเพียงจาหลัวหว่าฮั่นไม่เรียกเขาเข้าพบ ย่อมไม่มีใครจับได้ ฮาฉีหน้าตอบ ไม่มีข่าวข่าวเลยแม้แต่น้อย ปกติฝ่าบาทไม่ค่อยได้เรียกหาองค์ชายอยู่แล้ว คิดว่ายังไม่มีใครรู้พะยะค่ะ ถูเอ๋อหัวเราะเยาะ ตอนนี้เขาคงชะเง้อคอรอผลการเจรจาอยู่สินะ คนอื่นๆได้ยินแล้วก็หัวเราะตาม ฟังคล้ายเสียงสัตว์ป่าคำราม ถูเอ๋อหัวเราะอย่างเบิกบานใจมากกว่าใคร เขามันก็แค่หมาป่าสิ้นเขี้ยวเล็บ ได้แต่นอนรอความตายเท่านั้น ถูเอ๋อรู้ว่าบิดาของฮาฉีน่าถูกจาหลัวหว่าฮั่นฮ่องเต้แห่งแคว้นเหยียนฆ่าตาย ไม่ว่าบุรุษหรือสตรีที่ติดตามเขามายังต้าเซีย ถ้ามิได้มีความแค้นลึกล้ำกับต้าเซีย ก็ต้องมีความแค้นที่ไม่อาจอยู่ร่วมแผ่นดินกับจาหลัวหว่าฮั่น ดังนั้นจึงยินดีออกเดินทางมา เพื่อทำภารกิจที่อาจจะต้องพลีชีพอย่างเต็มใจ แล้วตัวเขาเล่า ถ้าเลือกได้ เขาไม่อยากเป็นนักฆ่าที่ต่ำต้อย สิ่งที่เขาปรารถนามาตลอดชีวิต คือการถือดาบขี่ม้ากรำศึกกับทหารต้าเซียในสมรภูมิรบ บั่นศีรษะฮ่องเต้ต้าเซียด้วยมือของตนทว่าฮ่องเต้แคว้นเหยียนอย่างจาหลัวหว่าฮั่นทั้งชราภาพและอ่อนแอ สู้รบกับใครไม่ไหว เมื่อถูกคนที่ฮ่องเต้ต้าเซียส่งมาพูดจาหวานล้อม ก็เห็นดีเห็นงาม นึกอยากยุติสงคราม ซ้ำยังคิดกำจัดนักรบที่เคยร่วมเป็นร่วมตายของฝ่ายตนอีกด้วย กระต่ายตายสุนัขก็ถูกจับกิน นี่เป็นคำพูดที่ถูเอ๋อเคยได้ยินจากชาวเซีย
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ